เดี๋ยวถ้าวันนี้นะ ใครมันแหกขี้ตามาดู live score แล้วมานั่งปกป้องว่าชนะก็ชมทีมเถอะครับ เข้ารอบแล้วก็ชมทีมเถอะครับ จะตำหนิต่อว่าไปถึงไหน ทีมอุตส่าห์สู้จนเข้ารอบได้ ใครมันแค่ขี้ตาตื่นมาดู live score แล้วพูดแบบนี้นะ ฝากทุกคนดูแลพี่ๆให้ที โอ้โห ดูดิ ถ้าไม่ได้แม็คไกวร์ส่งยูไนเต็ดเข้ารอบ และส่งเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันเข้านอน พร้อมกับแฟนๆปีศาจแดงที่ได้นอนเนี่ย เราจะรอดจริงหรือเปล่า แล้วดราม่าเข้าไปอีก ดอกที่แม็คไกวร์โขกเนี่ย ถ้าผมเหลือบไปดูภาพช้าไม่ผิดนะ ล้ำหน้าถูกไหม มันก็เหมือนเกมก่อนๆที่เวลาไม่มี VAR แล้วเราโดนนั่นแหละครับ ตอนที่เราโดนอ่ะ เราออกมาบ่นกันว่าฟุตบอลระดับเนี้ย มันใช้ VAR ได้ คุณแบ่งบางสนามก็ได้ เอาที่มันแบบว่าสุด มันสุดจริงๆอ่ะ ที่มันไม่มีจริงๆอ่ะ ก็ไม่ว่ากัน แต่เนี่ยระดับทีมในพรีเมียร์ลีกแม่งเจอกันอ่ะ ยังไงมันก็มีได้ถูกปะ แล้วฟุตบอลมันไม่ใช่ว่าเพิ่งมี VAR เมื่อวานนี้ซะเมื่อไหร่ มันมีมากี่ฤดูกาลแล้ว VAR ทุกวันนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่แล้ว ตอนนี้สิ่งที่แฟนๆกำลังเรียกร้องคือเมื่อไหร่จะเปลี่ยนจากมนุษย์ตัดสินเป็นเทคโนโลยีซะ เพราะปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ระบบ มันอยู่ที่มนุษย์ ดุลพินิจพิจารณาที่มีปัญหา แล้วเกมระดับเนี้ย คุณไม่มี VAR ตัดสินนะ แล้วมันตัดสินผลแพ้ชนะทันทีนาที 90+3 ผมเห็นใจแฟนๆเลสเตอร์ เห็นใจสโมสรเลสเตอร์แน่นอน พวกเขาไม่ควรต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ แต่เช่นกันยูไนเต็ดก็ไม่ควรต้องเจอเรื่องแบบนี้ในรอบก่อนๆในรายการอื่น มันก็เป็นเรื่องของดุลพินิจแล้วพอไม่มี VAR ปุ๊บเรียบร้อยผู้ตัดสินเห็นแบบไหนก็คือแบบนั้น จังหวะนี้ไลน์แมนข้างสนามไม่มียกธงผู้ตัดสินในสนามไม่มีเป่านกหวีดเรียบร้อยเคลียร์จบ บางคนอาจจะบอกว่านี่คือมนต์เสน่ห์ของฟุตบอล ถ้าเป็นแฟนยุคเก่าก็เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเป็นแฟนยุคใหม่หน่อยทำไมมันเป็นแบบนี้โกงอีกแล้วก็แล้วแต่นะ ผมจำไม่ได้ว่าก่อนหน้านี้มันมีเกมไหนที่แบบย่ำแย่ขนาดนี้ แต่เนี่ยคือหนึ่งในเกมในยุครูเบน อโมริมที่แม่งแย่สุดๆ เป็น 45 นาทีแรกที่ห่วยแตกมากๆ เพื่อนๆจะคิดเห็นต่างไม่มีปัญหาแต่สำหรับส่วนตัวผม มึงเล่นอะไรกันวะ นี่คือสิ่งที่แม่งตั้งคำถามวนแล้ววนอีก แล้วเชื่อไหม ผมไม่ได้ตั้งคำถามว่ามึงเล่นอะไรกันวะ มึงทำอะไรกันวะ ตั้งแต่เริ่มเกมหรือเคลียร์บอลนะ ผมสงสัยตั้งแต่แรกเริ่มก็คือการจัด 11 ตัวจริงของรูเบน อโมริมว่ามึงทำอะไรวะทำไมแม่งออกมาหน้านี้วะ ผมย้ำก่อนนะ ผมอะให้เวลารูเบน อโมริมได้เซตทีมได้สร้างทีมเต็มที่ไม่มีปัญหาเพราะว่าผมเข้าใจอยู่แล้ว เขาเพิ่งจะเข้ามาเขาต้องมีเวลาในการปรับจูนทีม อันนี้ผมไม่ได้ว่ากัน เต็มที่คุณอยากจะทำคุณทำไป เราเข้าใจเข้ามากลางฤดูกาลสโมสรมีปัญหา ไม่ต้องเท้าความเยอะ ผมบอกก่อนว่าผมออกตัวผมเข้าใจบริบทที่เขาเจอ แต่ประเด็นเราว่ากันถึงเกมต่อเกม กับนักเตะที่ไม่ใหม่สำหรับคุณแล้วทำงานมาหลายเดือนแล้วมาตั้งแต่ช่วงพฤศจิกคุมเกมแรกกลางพฤศจิกเฮ้ยมันผ่านมาหลายเกมแล้วมันจะ20เกมอยู่แล้วคุณรู้จักไอ้พวกนี้เป็นอย่างดีแล้วเพราะฉะนั้นเราว่ากันแบบเกมต่อเกมตรงไหนดีเราชื่นชมเต็มที่ตรงไหนเฮ้ยแม่งไม่ค่อยโอเคเราก็ตั้งคำถามชวนสงสัยว่ามันใช่หรือเปล่าและที่ผมบอกว่าผมตั้งคำถามตั้งแต่ line up 11 ตัวจริงเนี่ยเนื่องจากเพื่อนๆดูสิแพทริกดอกูตำแหน่งที่เราต้องการเนี่ยมันคืออะไรทุกคนสิ่งที่เราขาดคือตัวรับฝั่งซ้ายเซนเตอร์เราก็ไม่มีแล้วล่าสุดแต่ก่อนหน้านี้ตำแหน่งริมเส้นยุคเอริกเทนฮากเราไม่มีฟูลแบ็กเท้าซ้ายเลยมาลาเซียเจ็บยาวเจ็บแล้วเจ็บอีกเจ็บซ้ำเจ็บซากหายกลับมาปุ๊บร่างกายยังไม่ได้สุดท้ายมาลาเซียก็อยู่แต่บนมานั่งสำรองแม้จะหายเจ็บกลับมาในขณะที่ลุคชอหายกลับมาทันรูเบนอโมริมเข้ามาแรกๆได้ลงเล่นอยู่ไม่กี่เกมจำนวนหลักหน่วยเจ็บซ้ำเข้าไปอีกแล้วพอลุคชอเจ็บไปทีนี้ก็กลับมา loop เดิมมาลาเซียไม่พร้อมใช้งานเนื่องจากเพิ่งหายมาร่างกายไม่ได้ปรับตัวก็ยังไม่คงที่แล้วทีมมันต้องเน้นทุกเกมก็ต้องมีการ adapt หน้างานเดี๋ยวก็เป็นดาโลมั่งเดี๋ยวก็มาซาอุยมั่งเดี๋ยวก็โยกคนนั้นคนนี้มาเล่นซึ่งบริบทวิงแบ็กในยุคอโมริมแม่งไม่เคยซ้ำกันเลยแม่งก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาโยกตรงนั้นโยกตรงนี้เกมนึงบางทีแม่งโยกกัน2รอบจนเราก็แบบเราต้องการวิงแบ็กฝั่งซ้าย priority หลักสำคัญที่สุดอันดับหนึ่งคือวิงแบ็กซ้ายเอามาสักทีจริงๆอ่ะมันยังไม่ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแหละแต่อย่างน้อยอ่ะไอ้เท้าขวาเนี่ยมันยังพอมีถูไถไปได้แต่ซ้ายมันไม่มีเลยแล้วมันทำให้มิติที่เวลาเติมขึ้นไปแล้วมันจะเปิดเนี่ยมันเปิดเลยไม่ได้มันจะต้องล็อกหักกลับมาแล้วต้องเปิดด้วยเท้าขวาซึ่งบางทีก็เสียจังหวะบางทีจังหวะมันควรจะเปิดไปตั้งแต่ทีแรกมันก็ทำไม่ได้เพราะมันไม่ถนัดจังหวะที่พอรับบอลมันจะได้แตะขึ้นไปข้างหน้ามันก็แตะไม่ได้เพราะมันเป็นเท้าขวามันหันหน้าเข้าหาเพื่อนมันก็ต้องแตะบอลเข้าตรงกลางกว่าจะพลิกออกมามันก็เสียเวลาอีกหลายๆอย่างมาดูกระโดกกระเดกมันเพราะว่ามันต้องปรับ adapt ตามผู้เล่นที่มีตรงนี้เราเห็นใจแต่เมื่อได้แพทริกดอกูมาแล้วเราปล่อยมาลาเซียยืมไปดอกูเนี่ยตามโปรไฟล์ตามหน้ากระดาษเขาคือผู้เล่นฟูลแบ็กฝั่งซ้ายและเล่นตัวรุกทางขวาได้เล่นตัวรุกทางซ้ายได้หมายความว่าเขาเล่นได้เนี่ยสองฝั่งริมเส้นทั้งรับและรุกเท่ากับว่าถ้าเกิดจะเอามาใช้ในตำแหน่งวิงแบ็กเฮ้ยมันน่าจะไปได้เว้ยถ้าเราดูจากโปรไฟล์นะเพราะถ้าดูจากจำนวนเกมหรือดูจากประวัติอะน้อยเกินไปดอกูยังเด็กอยู่เลยแล้วเกมระดับอาชีพก็ไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้นเพิ่งย้ายมาเลเช่เองแล้วเพิ่งจะมีผลงานเพิ่งจะแจ้งเกิดมีชื่อเป็นระดับที่หลายๆทีมใหญ่ให้ความสนใจแล้วสุดท้ายยูไนเต็ดไปดึงเข้ามาแล้วพอมาดูเอ้ย โอเคเว้ยเราอาจจะไม่เคยดูเขาแต่ถ้าเราดูจากหน้ากระดาษทำความรู้จักเขาจากโปรไฟล์กับบทบาทวิงแบ็กที่ยูไนเต็ดขาดหายหรือกำลังต้องการเนี่ยเฮ้ยมันได้เว้ยน้องมันมีความแข็งแรงมีความเร็วมีความแข็งแกร่งมีความอึดแล้วมันเหมาะมากกับวิงแบ็กที่ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงเฮ้ยน่าจะเข้ากับยูไนเต็ดกับสล็อตที่ขาดหายอยู่ตอนนี้ไอดีไม่ดีอีกเรื่องหนึ่งแต่มันดูพอเหมาะกับสเปคที่ทีมต้องการในตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายเราก็คาดหวังว่าอะเอาเข้ามาเนี่ยน้องน่าจะได้เล่นฝั่งนี้สุดท้ายท้ายสุดรูเบน อโมริมจัดเกมวันนี้จัดผู้เล่นวันนี้ด้วยการให้ดอกูเล่นขวา เอาดาโลมาเล่นวิงแบ็กซ้าย ซึ่งกูด่าทุกเกมว่าดาโลเนี่ยไม่ว่าจะขวาหรือซ้ายแม่งไม่มีประโยชน์เลย มันไม่มีประโยชน์เลยกับวิธีการกับรูปแบบการเล่น มันคือต้องลุ้นแบบช็อตต่อช็อต ช็อตนี้จะดีหรือเปล่าวะ ช็อตนี้บอลแรกดีบอล2เป็นยังไงวะ ช็อตนี้ปุ๊บบอลแรกไม่ดีต้องตามไปแก้บอล2แล้วก็ต้องลุ้นแม่งทุกเกม และหลายต่อหลายครั้งสิ่งที่ดาโลทำคือจับบอลย้อนคืนหลังกับจับบอลจ่ายยัดเข้ากลางแล้วเสีย และเราก็ต้องทนเห็นดาโลทำแบบนี้อีก และเกมวันนี้มันก็เป็นแบบนั้น นี่คือจุดแรกที่ผมไม่เข้าใจว่าพอเกมเริ่มในสนามทำไมมันมาออกว่าดอกูขวา ดาโลซ้ายซะอย่างนั้น อันเนี้ยคือจุดแรกที่ตั้งคำถาม นอกเหนือจากเนี้ยไอ้ผู้เล่นตำแหน่งต่างๆ มันบนความเข้าอกเข้าใจ วันนี้ไม่มีอัลไตบายินดีเพราะว่ารูเบน อโมริมอัปเดตก่อนเกมมีปัญหาการบาดเจ็บ ก็ไม่แปลกเป็นโอกาสของโอนาน่าก็ลงทำเฝ้าเสาไปทำหน้าที่ไป ส่วนเซนเตอร์ไม่มีมาร์ติเนสก็ใช้มาซาอุยืนซ้ายโยโรยืนขวาแม็กไกวยืนกลางก็พักเดลิก อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะมันก็หมุนเวียนกันอยู่แล้วเราไม่มีลิชาก็อ่ะมาซาอุยลงไปเล่นแทน ข้างบนตรงกลางรับ 2 ตัวอูกาเต้กับบรูโน่ผมอาจจะไม่ค่อยประทับอกประทับใจกับการให้บรูโน่มาเล่นตรงนี้สักเท่าไหร่แต่ว่าด้วยความจำเป็นตอนนี้ถ้าไม่ใช่บรูโน่มันก็ไม่มีใครที่สามารถกระจายบอลในระยะสั้นกลางยาวด้วยตัวคนเดียวได้ มีเมนูก็จะต่อแบบสั้นๆ มีอูกาเต้ก็จะต่อแบบสั้นๆ แล้วเน้นการตัดเกม การทำเกมรุกน้อยมาก ส่วนถ้าเป็นโทบี้คอเรเยอร์ก็จะค่อนข้างคล้ายกันกับอูกาเต้ นั่นคือการแบบตัดเกมแล้วก็บอลระยะสั้นเอาปลอดภัย คาเซมิโร่มีบอลระยะยาวได้ แต่ก็ต้องลุ้นเรื่องความแม่นยำ แล้วก็ต้องมาเสียเรื่องความคล่องตัว speed บอลที่อาจจะไม่ทันเวลาโดน press เอริกเซนก็เช่นกัน มันก็เลยทำให้สเปคเนี่ยมันมีแค่บรูโน่เท่านั้นแหละที่พอจะทำตรงนี้ได้บรูโน่ก็เลยต้องมาเล่นเป็นเบอร์ 8 เล่นเป็นตัวต่ำคอยขึ้นเกมรุกคอยมาเชื่อมบอลจากเกมรับอะไรแบบนี้ไป เบอร์ 12 ตัว ขวาเป็นอามัดซ้ายเป็นเมนู ผมว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดยึดเกมจากสเตอัวแฟนๆยูไนเต็ดน่าจะไม่มีปัญหาแล้วก็อาจจะเชียร์ด้วยซ้ำว่าให้เมนูลองไปเล่นตัวบนดูว่ามันจะเป็นยังไง แล้ววันนี้ทุกคนก็ได้เห็นส่วนกองหน้าตัวเป้าก็เป็นลาสมุดฮอยลุน แน่นอนครับล่า11ตัวจริงผมติดแค่คนเดียวตำแหน่งเดียวก็คือเนี่ยวิงแบ็คขวาซ้ายทำไมมันถึงออกหน้านี้ ถ้าเกิดพยายามหามุมเข้าใจว่าเอ๊ะแล้วทำไมดอกูมันถึงเริ่มต้นด้วยฝั่งขวาวะ ก็คงเพราะว่าเวลาเล่นตัวรุกเนี่ยเหมือนดอกูมันจะไปเล่นตัวรุกฝั่งขวาซะบ่อย ตามโปรไฟล์นะ เท่านี้เลย เพราะตอนซ้อมผมไม่เห็น ผมไม่สามารถบอกได้ว่าตอนซ้อมอะแพทริกดอกูแม่งเล่นตัวรุกขวาแล้วดีชิบหาย แม่งสนับสนุนอามัดอย่างแจ่มเลย แล้วพอเล่นแบบไซส์เล็กอะตอนสนามซ้อมอะโอ้โหมาเล่นเกมรุกจี๊ดจ๊าดมาก มันเติมแบบไม่พัก ผมไม่รู้ ไอตอนมาเล่นตัวรุกฝั่งขวาในสนามซ้อมผมไม่รู้ แต่ถ้าดูตามหน้ากระดาษอะเขาเล่นตัวรุกขวาได้ เขาเล่นตัวรับซ้ายได้ แต่เอาแบบบริบทที่อยู่ในแต่ต้องการอะคือวิงแบ็กเท้าซ้าย ซึ่งดอกูมันดูตอบโจทย์ แข็งแกร่งมีพละกำลังวิ่งเร็ว แล้วถนัดซ้ายด้วยก็น่าจะมาสนับสนุนฝั่งซ้ายไปเลย แล้วดาโลถ้าอยากใช้ก็ใช้มันยืนขวา ให้มาเล่นขวาตามมันถนัด แล้วถ้ามันไม่ดีก็จะได้เปลี่ยนออกเอาคนตามตำแหน่งลงไปใช้ ผมแค่แปลกใจว่าทำไมถึงเอาดอกูไปเล่น แล้วถามว่าเป็นยังไงบ้างครึ่งเวลาแรก แน่นอนครับแพทริกดอกูมีผลงาน 45 นาทีแรกที่เด่นที่สุดในสนามสำหรับตัวผมนะ เพื่อนๆถ้าได้ดูเกมนี้เห็นต่างไม่ว่ากัน แต่สำหรับผมอะดีที่สุดในแง่ของการที่มีส่วนร่วมกับลูกบอลทั้งตอนเล่นเกมรุก และตอนลงมา support ช่วยเกมรับ จังหวะขึ้นเกมบอลสวิตช์เปลี่ยนมายูไนเต็ดออกบอลลำบากก็ต้องสวิตช์ให้ดอกู ดอกูจะเติมมารับบอลตลอด อามัดรับบอลปุ๊บดึงจังหวะก็จะมีดอกูเติมขึ้นมา พอจังหวะโดนจี้ตรงกลาง เพราะวันนี้ยูไนเต็ดจะโดนปิดตรงกลางแน่นมาก ด้วยอันนี้ก็ว่ากันเรื่องของตำแหน่งจากผังการยืนเนี่ยแหละ เพราะว่าพอมัน 11 ตัวเท่ากัน แต่จากผังที่ลงไปเลสเตอร์เขา 4-2-3-1 เขามีมิดฟิลด์3ตัว ในขณะที่ยูไนเต็ดเนี่ย 3-4-2-1 หรือ 3-4-3 แต่พอมันยืนจริงๆอ่ะตัวต่ำมันมีแค่ 2 ตัวมันเหมือนมีมิดฟิลด์แค่ 2 ตัวมิดฟิลด์2ตัววันนี้ก็โดนผู้เล่นเลสเตอร์ปิดหมดพื้นที่ตรงกลางอ่ะเหมือนยูไนเต็ดจะค่อนข้างเสียเปรียบเลสเตอร์มันก็เลยทำให้เกมตรงกลางยูไนเต็ดเนี่ยเอาบอลไม่ได้หาบอลไม่เจอบอลที่ยูไนเต็ดถูกโดนบังคับให้ต้องไปเล่นคือบอลด้านข้างฝั่งซ้ายไม่ต้องพูดถึงดิโอโก้ดาโลแม่งรับบอลแล้วย้อนคืนหลังกับอย่างที่บอกจ่ายยัดเข้ากลางแล้วเสียบอลมันเลยต้องไปขึ้นขวาขึ้นขวาขึ้นขวาอามัดวันนี้ช่วงแรกๆพอจับบอลก็ดึงจังหวะช้าเกินไปมีหลายครั้งที่จับบอลควรจะปล่อยตั้งแต่จังหวะแรกหรือจับปุ๊บขยับจับจ่ายตามจังหวะสไตล์ที่ตัวเองเล่นวันนี้ไม่ทำวันนี้ช่วงแรกๆช่วงครึ่งเวลาแรกพยายามจะจับบอลดึงจังหวะครึงจะออกขวาปุ๊บพลิกโยกมาออกซ้ายแล้วก็แต่งบอลยาวเสียจังหวะโดนลุมโดนแย่งเสียบอลดอกูเนี่ยเติมมาสนับสนุนตลอดบางครั้งอามัดปล่อยมาให้บางครั้งใช้เป็นตัวหลอกใช้เพื่อนวิ่งหลอกขึ้นมาแล้วตัวเองก็ตัดเข้าในแล้วเสียผมก็เลยเอ้าอะไรวะซ้ายแม่งก็ตื้อตันคอบบี้เมนูนี่ไม่ต้องพูดถึงหายไปเลยมีจังหวะได้จับอยู่เล็กน้อยแล้วก็โดนลุมเสียบอลเมนูกับบทบาทเบอร์10ฝั่งซ้ายครึ่งแรกวันนี้ไม่มีส่วนเลยวันเนี้ยซ้ายทั้งแถบไม่ดีเลยไม่ได้เลยเริ่มตั้งแต่มาซาอุยดาโลบรูโน่เมนูหายหมดเลยวันนี้ในครึ่งเวลาแรก ยูไนเต็ดไม่สามารถปฏิปต่อเกมได้เลยทั้งที่เลสเตอร์ซิตี้เนี่ย ว่ากันตามตรงทุกคนครับคุณภาพนักฟุตบอลเขารวมถึงคุณภาพทีมตอนนี้สถานการณ์ทีมตอนเนี้ยเลสเตอร์ไม่ได้ดีเลยเลสเตอร์ต่อบอลเคาะบอลกันพับแป๊บก็เสียจับจ่ายอยู่ดีๆก็บอลลั่นแต่ประเด็นคือยูไนเต็ดแม่งเล่นเหมือนเขาเป๊ะจับบอลอยู่ดีๆพลิกบอลพอจ่ายปุ๊บเสียจ่ายย้อนหลังทั้งที่แม่งไม่ใช่ตัวใหม่กันด้วยนะแม่งเล่นกันมาตั้งนานแล้วจับปุ๊บจับลั่นพอจับอยู่ตีนส่งให้เพื่อนย้อนหลังส่งให้เพื่อนเผื่อเกินขาดอยู่แบบเนี้ยจับบอลกระเด้งกระดอนไม่ต้องพูดถึงว่าใครลาสมุดฮอยลุนเหมือนเดิมเปรี้ยสิ่งที่มันทำให้เกมในครึ่งเวลาแรกแตกต่างคือช่วงท้ายครึ่งแรกความผิดพลาดของยูไนเต็ดคืออูกาเต้ไปเล่นยากบอลจากที่ไม่มีอะไรเลสเตอร์จากผู้รักษาประตูเตะโด่งวางยาวมาจังหวะนั้นเลนี่โยโร่มั้งมงดักได้แล้วบอลเข้าทางอูกาเต้จะบังริมเส้นแล้วจะดึงบอลเข้าในโดนเขาดักได้เรียบร้อยพอเขาดักได้ไอเอลคานุสพาบอลเข้าไปสุดเส้นแล้วตบเข้าใน ได้ยิงทีแรกติดเซฟโอนาน่ามันทิ้งตัวไปฝั่งหนึ่งแล้วขายื่นเซฟได้แต่บอลมันใกล้ตัวแล้วก็เป็นบ๊อบบี้เดคาโดบาลิสซ้ำจดจ่อเข้าไปเรียบร้อยบอลแม่งเข้าหัวเข้าทางคู่แข่งเราโดน 1-0 แบบที่เอาจริงๆนะมันก็เป็นจังหวะเข้าทำที่ถามว่าเลสเตอร์สำหรับผมเนี่ยมีดวงด้วยไหมก็มีดวงด้วยมีความผิดพลาดของยูไนเต็ดไปบวกด้วยแต่สุดท้ายท้ายสุดพวกเขาได้ประตูอ่ะพวกเขาได้ประตูจากเกมที่มันสูสีกันอ่ะคือแย่ทั้งคู่นะจบครึ่งแรกยูไนเต็ดตามหลัง 1-0 ฝั่งซ้ายตีบตันขึ้นไม่ได้ส่วนหนึ่งและเป็นส่วนสำคัญก็คือการขาดลิซันโดมาติเนสเพราะถ้าเกิดว่ามีมาติเนสเนี่ยมาติเนสจะเป็นตัวที่คอยออกบอลให้ก่อนนั้นเนี่ยบอลเราจะหนักซ้ายขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายแป๊บๆเดี๋ยวก็ขึ้นซ้ายแม่งจะเติมแต่ฝั่งซ้ายนั้นจะสั้นมั่งยาวมั่งพอลิซันโดมาติเนสมันเป็นคนกำหนดเกมรุกของยูไนเต็ดที่ผ่านมาตลอดเลยเดี๋ยวเล่นกับบรูโน่มั่งเดี๋ยวหยอดเข้าไปให้แบ็คมั่งเดี๋ยวหยอดให้เบอร์10มั่งเดี๋ยวเปิดยัดเข้าไปให้กองหน้าได้ลุ้นมั่งหรือไม่ก็เติมขึ้นไปหน้ากรอบลุ้นยิงอะไรแบบเนี้ยมันคือพึ่งลิซานโดมาติเนสมาตลอดแล้วพอวันนี้ไม่มีเรียบร้อยพอต้องเล่นกันไปด้วยกันพอต้องเชื่อมกันต้องหาใครสักคนทำอะไรบางอย่างไม่มีเลยฝั่งซ้ายก็ตายสนิทส่วนฝั่งขวาอามัดวันนี้เล่นยากดึงจังหวะเสียเยอะมากควรจะปล่อยบอลง่ายกว่านี้เพื่อเข้าทำก็ไปเล่นหลายจังหวะเกินไปส่วนเลนิโยโรพยายามสนับสนุนแล้วแหละแต่ก็ได้เท่าที่ได้อะประมาณนี้แล้วก็เหมือนจะห่วงเกมรับด้วยไม่ค่อยกล้าดันครึ่งเวลาแรกยูไนเต็ดยังไม่ค่อยกล้าดันเท่าไหร่จะแบบยืนประคองข้างหลังไว้แล้วระยะของกลางกับหลังแม่งก็จะห่างเลสเตอร์แม่งแทงทีมีพื้นที่ให้กองหลังต้องวิ่งแบบโอ้โห อูกาเต้วันนี้ก็เหมือนจังหวะ speed บอลเหมือนจะไม่ทันด้วยครึ่งแรกนะจังหวะจะตามงับเขาทีแรกไม่ถึงที2โอ้โหจะได้จะฟาวไม่รู้ก็ต้องลุ้นกันงับไม่ค่อยโดนอูกาเต้หลังๆก็ดูแปลกๆและเกมนี้ครึ่งแรกก็ speed บอลตามเขาไม่ทันส่วนข้างบนฝั่งขวาอีกคนก็เป็นดอกูอย่างที่บอกดีอยู่คนเดียวนั่นแหละดอกูกองหน้าลาสมุทฮอยลุน ประมาณนี้แหละครับก็คือมีแค่ชื่ออยู่ในสนามแล้วก็เงียบ45นาทีแรกของยูไนเต็ดก็เลยจบแบบห่วยแตกมากๆอ่ะทีนี้ยูไนเต็ดในครึ่งเวลาหลังมีการเปลี่ยนตัวช็อกขึ้นไปอีกจัดตัวรูเบนอโมริมว่าแม่งแปลกแม่งเซอร์ไพรส์และกับการโยกดอกูขวาดาโลซ้ายครึ่งเวลาหลังเนี่ยมั่นใจเลยสำหรับผมเนี่ยเอาอามัดเล่นวิงขวาเถอะว่ะเอาดาโลออกไปเถอะแล้วเอาดอกูไปเล่นซ้ายขอแม่งแบบธรรมชาติให้มันเท้าซ้ายแล้วอามัดเนี่ยโอเคมันอาจจะเป็นเท้าซ้ายเล่นขวาแต่ว่าที่ผ่านมามันทำได้ให้มันเล่นไปแล้วลุ้นกับกานาโชลงมาดีกว่าสุดท้ายกานาโชมาจริงๆแต่คนที่ออกแม่งคือดอกูคนที่อยู่แม่งคือดาโลผมแบบฮะเหนื่อยใจจริงผู้จัดการทีมกูอโมริมเปลี่ยนจริงแต่แม่งเปลี่ยนคนที่ดีที่สุดในครึ่งเวลาแรกออกแล้วเอากานาโชลงมาซึ่งถามว่าเราต้องการไหมเราต้องการเกมรุกอยู่แล้วเพราะเกมรุกตอนนั้นมันตีบตันแต่ที่เราต้องการให้มันออกอะคือดาโลแต่แม่งไม่ออกแม่งไอ้นี่แม่งเหนียวชิบหายขนาดมีตัวใหม่มามึงยังแข็งมึงแข็งจัดมึงก็เล่นวิงแบ็กซ้ายเอาอามัดมาเล่นวิงขวาเมนูมาโยกมาเล่นฝั่งขวาตรงหลังกองหน้าแล้วก็กานาโชเล่นซ้ายเกมยูไนเต็ดในช่วงครึ่งเวลาหลังผมว่ามันเริ่มครึ่งหลังเนี่ยมันมีช็อตหนึ่งที่ ลาสมุสฮอยลุนทำได้ดีที่สุดในเกมวันนี้ คือจังหวะที่มันจับบอลแล้วเหมือนว้าวฟาสจังหวะที่มันเหมือนจับแบบข้ามบอลพลิกหนีอะแล้วว้าวฟาสเข้าพรวดมันเลยได้บอลกระชากไปสุดเส้น แต่จังหวะสุดท้ายที่ไม่รู้ว่ามันคิดอะไรอยู่กว่ามันจะปล่อยบอลมันก็จะเสียหลักอยู่แล้ว อุตส่าห์ sprint หนีเข้าไปได้พลิกหนีมาได้ แต่พอสุดทางจ่ายตัดเข้าไปก็ไม่มีอะไรจบไปตายจังหวะสุดท้าย แต่นั่นคือช็อตแรกและน่าจะเป็นช็อตเดียวด้วยมั้ง ที่ลาสมุสฮอยลุนเล่นกับลูกบอลแล้วทำได้ดี รู้สึกว่ามึงเก็บบอลเป็นกองหน้าที่มีประโยชน์สักที แม้จะไปตายตอนจบก็ตาม แล้วหลังจากนั้นฮอยลุนก็ เงียบหายไป ฮอยลุนก็เงียบหายไปแล้วก็คืนฟอร์มคืนร่างเดิม บอลกระเด้งกระดอนออกอยู่ตลอด แล้วหลังจากนั้นเกมยูไนเต็ดก็ถามว่ามันดีขึ้นไหมผมว่าเกมยูไนเต็ดในครึ่งเวลาหลังอ่ะมันดีขึ้นเพราะว่าเลสเตอร์ซิตี้อ่ะพยายามเล่นแบบเน้นเกมรับแล้วรอจังหวะสวนกลับไม่ได้เหมือนครึ่งแรกที่บีบแดนบนบีบตรงกลาง press ใส่ไม่ใช่แบบนั้น บวกกับนักเตะยูไนเต็ดมันดันขึ้นสูงกองหลังมันดันขึ้นมากดในแดนเลสเตอร์มากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่ต่างจากครึ่งเวลาแรกเลย เกมยูไนเต็ดมันบังคับด้วยสกอร์ทำให้ครึ่งหลังอ่ะยูไนเต็ดมีโอกาสได้เล่นกับลูกบอลเยอะขึ้น ได้เข้าไปกดดันในพื้นที่สุดท้ายมากขึ้น แต่ไอ้เข้าไปในกรอบแบบเหน่งๆเน้นๆก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น มันได้ป้วนเปี้ยนเยอะ มันได้เล่นกับลูกบอลเล่นเกมรุกดูเหมือนว่าจะดีขึ้นหวือหวา ถ้าดูไฮไลท์ก็อาจจะมีภาพไฮไลท์ที่ตัดมาแล้วมีจังหวะยูไนเต็ดได้เล่นเกมรุกเนี่ย ถ้าใครมันตื่นมาแล้วมันมานั่งดู live score แล้วมาดูไฮไลท์อ่ะ มันก็จะเหมือนว่าครึ่งหลังยูไนเต็ดเล่นดีมาก แต่จริงๆมันก็คือตามจังหวะเกมครับ มันเป็นจังหวะฟุตบอลที่พอคู่แข่งเล่นแบบนี้ เราก็เล่นอีกแบบนึงเพื่อให้มันสมดุลกับเกมไป มันเป็น moment ที่เราครองบอลเดินเกมรุก แต่ก็เข้าพื้นที่สุดท้ายได้ไม่ดี ยังเป็นจังหวะเปิดปืดปาดไปมาไม่ได้มีอะไรในพื้นที่อันตรายขนาดนั้น จริงๆ ถ้าเกิดเราจะใช้คำว่าดีเลยคือการที่เราสร้างโอกาส แล้วมีโอกาสยิงประตูยิงประตูอยู่ตลอดทำให้กองหลังเขาต้องแบบเหนื่อยซวนเซทำให้ผู้รักษาประตูแม่งเดี๋ยวเซฟเดี๋ยวเซฟ เราต้องกดดันแบบนั้นยิงชนเสาชนคานเราต้องกดดันแบบนั้นและต่อเนื่อง นั่นคือการยกระดับเกมรุกของทีมขึ้นมา แต่อันเนี้ยมันเหมือนแค่เดินไปตามโมเมนตัมของเกมที่มันเป็นเท่านั้นเอง มีจังหวะที่อามัดครึ่งเวลาหลังจากที่ครึ่งแรกผมบอกว่าแม่งดึงจังหวะเล่นยากขึ้น ครึ่งหลังอามัดเล่นง่ายขึ้นพยายามจับจ่ายพอเล่นวิงแบ็กแปลกว่ะ พอเล่นวิงแบ็กมันจับมันจ่ายมันพยายามเคลื่อน 1-2 สุดเส้นเปิด มันเล่นมึงเล่นดูเป็นธรรมชาติมาก ผมเริ่มแบบหรืออามัดมึงกลับมาเล่นวิงแบ็กดีกว่าไหมพอเล่นเบอร์ 10 รู้สึกว่าจะทำอะไรที่มันดูเยอะเกินไปแล้วมันดูเสียจังหวะทั้งทีมและตัวเอง ถ้ามาเล่นวิงแบ็กเนี่ยบางทีมันน่าจะได้มีพื้นที่ในการใช้ speed ใช้ความคล่องตัว น่าจะมีประโยชน์กว่าหรือเปล่า แต่ช็อตที่อามัดกำลังดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงที่คอบบี้เมนูที่เหมือนจะดีอยู่แป๊บหนึ่งได้ต่อชิ่ง 1-2 เคาะสุดเส้นอยู่บ้างเล็กน้อยในช่วงต้นครึ่งหลัง แต่เล่นเรื่อยๆเมนูก็เริ่ม drop กว่าเกม แล้วช่วงเวลานั้นคนที่เด่นมากๆคือการ์นาโช ต้องชื่นชมการ์นาโชว่าครึ่งเวลาหลังอ่ะการเปลี่ยนของรูเบน อโมริมในการเลือกการ์นาโชลงมาถือว่าได้ผล การ์นาโชลงมาแล้วมันเห็นผลว่าเกมมันขึ้นซ้ายแล้วมันได้ต่อเนื่อง ซึ่งมันไม่ใช่เพราะว่าดอกูออกไปเกมเลยดีแม่งไม่ใช่แบบนั้นอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้โมเมนตัมมันพาไปบวกกับความยอดเยี่ยมของการ์นาโชที่พอมีการ์นาโชมันยืนรับบอลในจุดที่ได้เล่นเกมรุก แล้วจังหวะที่มันทำเกมรุกมันลากกินตัวได้ มันตัดในมันกินพื้นที่ได้ มันเปิดที่ให้ดาโลเติมได้ให้บรูโน่มารับบอลได้ฮอยลุนวิ่งมารับได้ มันเปิดช่องมันกิน1ตัวปุ๊บหรือมันรับบอลมันกระชากปุ๊บเพื่อนสามารถรับบอลต่อได้ ในขณะที่ครึ่งแรกเมนูหลอดถอยลงมาดาโลแม่งย้อนกลับหลังบอลมันไม่ค่อยจะถึงเมนูและเมนูก็ไม่ใช่สไตล์ที่แบบใช้ความเร็วกินพื้นที่แบบนั้นต้องเล่นเชื่อมแต่ดาโลแม่งไม่เชื่อมกับใครเลยอ่ะแม่งจะย้อนหลังอย่างเดียวเกมซ้ายมันเลยตายแต่ครึ่งหลังการ์นาโชมันมามันกินตัวได้มันมีความเร็วมันพร้อมจะท้าดวลคู่แข่งก็เหมือนแบบระแวดระวังอ่ะมันสุดเส้นได้มันตัดในได้เหมือนต้องระวังมัน2ทางก็เลยดูเป็นเกมที่วูบวาบขึ้นจากฝั่งของการ์นาโชช่วงเวลานั้นรูเบน อโมริมสัก60กว่านาทีเปลี่ยนคอบบี้เมนูออกเอาโจชัวเซิร์กซีลงมาแทนแต่วันเนี้ยฮอยลุนยังเหมือนเดิมแต่เซิร์กซีลงมาแล้วอ่ะดูมีประโยชน์บ้างดูลงมาวิ่งตามมาช่วยเกมรับพยายามจับพลิกบอล support บอลได้อยู่พอสมควรบวกกับเรี่ยวแรงที่มีกว่าด้วยแล้วก็สรีระร่างกายในขณะที่เลสเตอร์เริ่มล้าลงไปเริ่มโรยลาลงไปแล้วจังหวะเวลาตอนนั้นน่ะมันเป็น moment ที่ยูไนเต็ดเล่นเกมรุกเพราะฉะนั้นมันไม่ต้องการการไล่บอลไม่ต้องการอะไรแล้วมันต้องการตัวที่เข้าไปในกรอบแล้วก็พร้อมที่จะยิงประตูให้ได้ผมว่าเนี่ยนาที 63 อโมริมทำแบบนั้นเมนูออกเซิร์กซีลงแทนการ์นาโชหลังจากนั้นมันได้ยิงเลยจังหวะที่เซิร์กซีลงมาเป็นช็อตที่การ์นาโชมันพาบอลขึ้นมาแล้วจังหวะมันได้ผมจำไม่ได้ที่มามันมายังไงแต่สุดท้ายมันได้เอี้ยวตัวยิงบอลมันน่าจะยิงไปแล้วฉลับเบลฟาสกำลังจะเข้าประตูแต่โดนไอ โอโตลี่มั้งสไลด์แล้วก็ดักบอลเด้งชนคานแล้วเด้งออกไปได้ยูไนเต็ดก็เลยพลาดประตูตีเสมอจากการ์นาโชไปแบบ น่าเสียดายมากแล้วมันก็จะมามีจังหวะถัดจากนั้นมาไม่กี่นาทีจังหวะแรกคือมาซาอุยเนี่ยยูไนเต็ดกดดันถมต่อเนื่องมาซาอุยเปิดเข้าไปโดนหม่งสกัดออกมาหรือโดนเตะสกัดไม่รู้แต่สกัดออกมาโยโร่ดักบอล2มงตั้งกลับมาที่การ์นาโชการ์นาโชดึงจังหวะพาบอลสุดเส้นจ่ายยัดเข้าไปลาสมุดฮอยลุนยิงทีแรกน่าจะติดเบลฟาสบอลแม่งเข้าทางโจโฉเซิร์กซียืนแบบยืนหล่อๆใช้คำว่ายืนหล่อๆแล้วยืนยิงเลยอ่ะเนี่ยผู้รักษาประตูก็เสียหลักไปแล้วจากจังหวะที่โถมไปหาลาสมุดฮอยลุนที่ยิงคนแรกบอลเข้าทางเซิร์กซียืนหล่อๆแล้วแปกระแทกเข้าประตูเรียบร้อยยูไนเต็ดกลับมาสู่เกม 1-1 จากโจชัวเซิร์กซีโมเมนตัมความกระตือรือร้นที่จะเดินหน้าเล่นเกมรุกแล้วก็เลสเตอร์มัน อย่างที่บอกอ่ะคือเลสเตอร์เขาไม่ได้ดีขนาดนั้นเขาไม่ได้ดีขนาดนั้นเขามีปัญหาและเขาก็พร้อมจะผิดพลาดเองอยู่ตลอดและเป็นแบบนี้มาทั้งฤดูกาลอันนี้คือเรารู้กันอยู่แล้วแต่ประเด็นคือยูไนเต็ดเนี่ยพาตัวเองให้มาสู่สถานการณ์ยากลำบากหลังจากนั้นยูไนเต็ดก็มีจังหวะอีกครั้งนาที 78 เดินเกมรุกต่อเนื่องจังหวะเนี้ยบอลแม่งกระเด้งกระดอนคือเกมมันไม่ได้แบบปฏิปต่อสวยงามหรอกยูไนเต็ดมันก็ยังแบบจับจ่ายลั่นมั่งเดี๋ยวบอลแม่งกระดอนมานี่ตามมาปุ๊บไอ้นี่มาดักบอล2ได้พอดักบอล2ได้จ่ายเสียบอลกระเด้งกระดอนบอลสุดท้ายกระดอนน่าจะโดนหน้าแม็คไกวร์ไปเข้าทางกานาโช 1-2 กับดาโลเข้าไปในกรอบเขตโทษจังหวะเนี้ยลาสมุทฮอยลุนแม่ง sprint เข้าไปอยู่เสา2ผมไม่รู้ว่าช่องมันมากขนาดไหนจ่ายถึงหรือเปล่าหรือว่าจ่ายยากง่ายผมไม่แน่ใจแต่ว่ากานาโชเข้าไปข้างในจังหวะเนี้ยน้องแม่งเลือกยิงเสาแรกแต่แม่งสึกยิงเข้าหน้าต่างยิงออกหลุดเสาแรกไปดื้อๆง่ายๆเลยน่าเสียดายจริงๆไอ้ช็อตเนี้ยแม่งเป็นช็อตที่ถ้ากานาโชเปลี่ยนการตัดสินใจเป็นการจ่ายเข้าในอ่ะไม่รู้แหละว่าจะถึงเพื่อนหรือเปล่าแต่ผมว่ามันเป็น timing หรือการตัดสินใจที่น่าจะถูกกว่ามากกว่าการตัดสินใจยิงเองยิงเองมันไม่ผิดหรอกเพราะมันหลุดเข้าไปแล้วถูกไหมมันยิงเองได้แต่ว่าถ้ามองที่ตัวข้างในเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าช่องว่างมันเปิดขนาดไหนแต่ถ้ามองแล้วเลือกยัดเข้าไปข้างในมันน่าจะมีโอกาสมากกว่านี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าผมจำช็อตที่กานาโชแบบตัวแต่ละตัวของยูไนเต็ดมันยืนตำแหน่งไม่ได้เหมือนกันแต่พอกานาโชเลือกยิงแล้วยิงแบบไม่ดีอ่ะแม่งก็เลยแบบมันน่าเสียดายแต่ผมไม่ตำหนิกานาโชเพราะว่ากานาโชตั้งแต่มีปัญหาโดน drop ไปพร้อมกับแรดฟอร์ดอ่ะตั้งแต่กลับมามันดีขึ้นก่อนหน้านี้กานาโชแม่งตะบี้ตะบันยิงจนเราหงุดหงิดมึงไม่เล่นกับเพื่อนทุกวันเนี้ยแม่งเล่นกับเพื่อนจนแม่งไม่พยายามยิงเลยแล้วพอวันนี้มันพยายามแบบสร้างจังหวะกับเพื่อนอยู่ตลอดแล้วถ้ามันจะมีโอกาสแล้วลองยิงบ้างผมไม่ว่ากันผมบอกแล้วว่าถ้าเกิดคุณเล่นแล้วโอกาสแบบเฮ้ยมันเป็นของคุณคุณอยากลองคุณลองเลยแต่ในระหว่างเกมคุณต้องพยายามสร้างให้เพื่อนหน้าที่คุณคือการสร้างสรรค์และถ้ามีโอกาสคุณค่อยจบแต่ถ้าโอกาสมันไม่ใหญ่พอหรือมันไม่ใช่แบบโหนานๆมาทีขนาดนั้นแบบเน่งๆอ่ะคุณพยายามสร้างดีกว่าดึงจังหวะดีกว่าอะไรแบบนี้แล้วผมว่า timing มันก็คือน้องมันอยากลองอันนี้ผมรู้สึกว่าเอ้ยไม่ว่ากันลองกันได้ไม่ตำหนิไม่ว่ากันจังหวะนี้มันน่าลองก็ลองไปก็เลยแบบโอเคน่าเสียดายแม่ถ้าจ่ายไปน่าจะมีลุ้นแต่ไม่ได้จ่ายฮอยลุนก็หงุดหงิดแล้วบางคนก็จะบอกว่าเนี่ยฮอยลุนอ่ะพออยู่ในตำแหน่งเพื่อนก็ไม่ค่อยจ่ายถุยผมไม่รู้ว่าจังหวะนั้นฮอยลุนมันวิ่งเข้าไปเนี่ยมันมีช่องจะจ่ายถึงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ระหว่างเกมก่อนหน้านี้แม่งจับบอลกระเด้งกระดอนอ่ะเดี๋ยวจับเดี๋ยวดีดจับบอลแบบโหเหมือนมึงแบบทะเลาะกับลูกบอลตลอดเป็นกองหน้าที่ไม่เอาบอลเลยอ่ะแล้วจากนั้นยูไนเต็ดก็มีจังหวะแบบเล่นเกมลุกได้เตะมงเตะมุมแม่งเตะไปก็เท่านั้นเตะบรูโน่พยายามเตะกดดันเข้าไปผู้รักษาประตูเขาก็ปัดทิ้งออกมา ลูกตั้งแต่ยูไนเต็ดแม่งไม่มีประโยชน์เลยอะตั้งแต่เกมที่แล้วจนเกมเนี้ยกระทั่งนาที 90+3 ฟรีคิกที่ก็ไม่ได้หวังอะไรแล้วอะผมไม่คิดว่าแม่งต่อเวลาแล้วแม่งยาวๆแล้วคืนนี้ก็นั่งเม่อๆกำลังนั่งเม่อๆเลยอยู่ดีๆก็มองฟรีคิกบูโน่เปิดเข้าไปแม็กควายหม่งเอ้าเหลือไปดูภาพช้าเอ้าเฮียแม่งล้ำหน้าแม่งล้ำหน้างับนกหวีดที่ผู้ตัดสินงับมันให้ประตูก็เลยอ้าวไม่มี VAR เหลือไปดู linesman ก็วิ่งกลับ อ้าวยูไนเต็ดก็เลยได้ประตู 2-1 แม่งโล่งอกแต่ไอระหว่างที่โล่งอกแล้วเซ็ต โล่งอกที่ได้ประตูแต่กูต้องมานั่งเหนื่อยกับเรื่องล้ำหน้าอีกแล้วมึงดราม่าอีกแล้วมึงโกงอีกแล้วโดนอีกแล้วงับแล้วว่าไม่ทันขาดคำเห็นไหมไลฟ์อยู่มาแล้วรู้ว่าล้ำแต่ทำไมถึงได้ประตูหลังงับเนี่ยแม่งมาแล้วไอ้เหี้ยแม็กไกวมึง แล้วยูไนเต็ดถ้าเกิดเพื่อนๆมาอยู่กันในไลฟ์หลังเกมเนี่ยผมบอกตลอดว่ายูไนเต็ดอะทุกครั้งที่แม่งได้ฟรีคิกผมไม่เข้าใจว่าทำไมมึงชอบไปยืน standby ในตำแหน่งล้ำหน้างงชิบหายนักเตะยูไนเต็ดเวลามันจะเล่นฟรีคิกแม่งชอบไปยืนล้ำหน้าแล้วเข้าลายไม่ทันประจำ บางครั้งแม่งไม่คิดจะกลับลายด้วยซ้ำมึงยืนคาล้ำหน้าแล้วก็เพื่อนเปิดไอ้เหี้ยมันล้ำหน้าแล้วมันเสียฟรีคิกอย่างเงี้ยแทนที่เราจะได้เรากลายเป็นเสียเพราะเราล้ำหน้าตลอดมันไม่ใช่ครั้งแรกนะเว้ยแม่งเป็นอย่างนี้มาตลอดแต่วันเนี้ยได้ประตูเพราะแม่งไม่มี VAR ผู้ตัดสินแม่งแบบเบลอๆเหมือนมันแบบไอ้เหี้ยกูง่วงว่ะกูขี้เกียจเป่าแล้วว่ะคือเราไม่ได้ประตูจากเนี่ยผู้ตัดสินก็คงไม่ต่างจากเซอร์เล็กอะก็คงไม่ต่างจากแฟนบอลน่ะอยู่ดีๆพ่อก็ให้ดื้อๆเหมือนแกเพลียแกเป่าให้ไลน์แมนแกก็ไม่ยกเอาแกเคลียร์ซะอย่างนั้นเอาพอเคลียร์แบบนี้เราก็เฮดิเราก็เข้ารอบดิแต่ประเด็นคือในรายละเอียดผู้เล่นยูไนเต็ดคนที่จัดการเรื่อง set piece รูเบน อโมริมมึงเล่นฟรีคิกได้ไม่มีประโยชน์กันตลอดเลยนะอันนี้ได้มาก็โกงเขามาด้วยถูกไหมงับที่ได้มาก็โกงเขา เขามาทวงความยุติธรรมเนี่ยไม่รู้สมัครแอคหลุมมาแล้วหรือยังอ่ะโอ้ไม่ใช่เปาบุญจีนจะให้กูไงอ่ะประหารอย่างนี้เหรอบ้าบอ อยู่ดีจะบอกว่าเอ้ยทหารจับแม็กไกวมาจับมันโกนผมแล้วตบจนกว่ามันจะแดงอะไรแบบนี้เหรอมันก็ตลกเปล่า ผมไม่ใช่เปาบุญจีนไม่ต้องมาทวงความยุติธรรมที่ผมเพราะผมก็บอกแล้วว่าแม่งเป็นความห่วยแตกของผู้ตัดสิน VR ทีมงานรายการแข่งรายการระดับนี้มึงควรจะมีแต่มึงไม่มีเฉยเลยได้แต่รอดูว่าเขากำลังติดตั้งกำลังพยายามอะไรบางอย่างเป็นกำลังใจให้รูเบน อโมริมครับเพราะรูเบน อโมริมเขาก็บอกแล้วว่าไอ้สิ่งที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้ก็มันจะเจ็บปวดมันจะต้องทุกข์ทรมานกันจบฤดูกาลเขาย้ำมาตลอดแหละเขาย้ำตั้งแต่มาจนล่าสุดเขาก็ย้ำอยู่มันจะต้องเจ็บปวดจะต้องทุกข์ทรมานกันต่อไปอีกเยอะเราจะต้องปรับเราจะต้องแก้เราจะต้องพัฒนาเราจะต้องการนักเตะที่ใช่จริงๆเราจะไม่ใช้เงินสเปะสปะเหมือนอดีตเราจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อแผนระยะกลางและยาวจะไม่แค่แบบเอาแบบผักชีโรยหน้าเหมือนเมื่อก่อนอะก็ว่ากันไปก็คือ ซื้ออนาคตปัจจุบันช่างแม่ง ทนดูขอบตาดำหงุดหงิดกันไป เพราะฉะนั้นเราก็บ่นๆจบเกมนี้ปุ๊บนอนรอดูเกมต่อไปดีกับชม แย่กับบ่นเหมือนเดิมทำได้แค่นี้จริงๆ แฟนๆยูไนเต็ดก็ทำใจนะ ยังไงเราก็จะต้องอยู่กันแบบนี้ไปอีกครับ